สบายดีจ้าพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนจ้ามื้อนี้แม่น้อยลุกแต่ดึกๆเด้อพี่น้องเด้อแม่น้อยลุกมานึ่งข้าวนึ่งน้ำกับน้องทองจ้ะพี่น้องนะส่วนน้องนัดเพิ่นไปนอนนำน้องลุงเด้อจ้ะพี่น้องเด้อแม่น้อยกับน้องทองเฮ็ดเวียกบ้านกันอยู่เลยจ้าเฮาก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแต่เช้าๆเด้อพี่น้องเด้อพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยพระอาทิตย์ยามมื้อขึ้นบรรยากาศยามมื้อเช้าแม่น้อยก็ให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเสียงนกแจ้วๆพี่น้องเอ้ย เสียงนกเสียงหนูแจ้วแจ้วอากาศยามเช้า ธรรมชาติเย็นมื้อนี้อากาศเย็นเย็นพี่น้องมื้อนี้ฮะแม่น้อยก็ได้ดังฟอกดังไฟไว้แล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้อยก็สิข้างหม้อข้าวนึ่งข้าวนึ่งน้ำแต่เด็กเฮ็ดกับข้าวกับน้ำถ้าว่าถ้าท่านก็สิเฮ็ดอันไข่ให้น้องลุงกินไปโรงเรียนนะพี่น้องเด้อเบิ่งกันก่อนว่าสิสะอดลุกแล้วบ่เลยแม่น้อยก็ดังไฟเรียบร้อยสินึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็สิล้างถ้วยซอยกับน้องทองพี่น้องน้องทองกำลังล้างถ่าอยู่ เดี๋ยวสิเฮ็ดซอยกันจ้า
สบายดีจ้ะป้าลุง
สบายดีจ้าพี่น้องล้างถ้วยล้างถ้วยซอยกับน้องทองนึ่งข้าวมื้อนี้เฮาลงแต่เช้าเนาะแต่เช้าเลยจ้ะพี่น้องไล่ถ้วยไล่บ่วงนึ่งข้าวซอยกันพี่น้องกับน้องทองส่วนส่วนน้องนัดเพิ่นไปอันนอนน้ำเตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อนอนน้ำเตาอ้นน้องนัดนะมาเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อกะปัดกวาดเทือนซอยแม่เด้อก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซอยกันพี่น้องนึ่งข้าวก็สุกเรียบร้อยแล้วก็สิปิ้งปลาดุกแล้วก็ตำหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อน้องนัดก็ซอยหัวสิงไคบ่ลูก
ไปดีพี่น้อง โดย
ซอยหัวสิงไคหัวขิงหัวข่าสีเอือบ
สิเฮ็ดเครื่อง เฮ็ดเครื่อง
ปลาดุกปิ้งนะจ๊ะพี่น้องเด้อปลาดุกเฮาก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วสิเอือบใส่หัวสิงไคบาดนี้น้องนัดก็ได้ตำเครื่องสิเอือบเด้อพี่น้องเด้อนัดก็สิมาเอือบเลยเด้อ
เครื่องหอมๆพี่น้องเอ้ยมักเครื่องหลายๆ
ใส่ผงนัว
ใส่ผงนัวโอ้ติดซอสเนาะ
ใส่เกลือไปนิดนึงให้อีกน้อยนึงเกลืออ๋อสลาวแล้วลูกขั้นขั้นใส่แล้วมันมือเดียวก็ได้น้องนัดเอือบเด้อพี่น้องเด้อ
เครื่อง
น้องนัดก็สิเอาไม้เสียบปากเด้อพี่น้องเด้อเสียบให้มันนั่นบัดเวลาเราปิ้งมันบ่คดโค้งงอแงเนาะน้องนัดน้องนัดก็ปิ้งอยู่แต่มันกลายไฟแล้วว่าลูกอะฮะเยเย็บหางมาแม่เพิ่นปิ้งตามตูนเออพอดีแหละสำนะ
สวัสดีจ้าป้าลุงมื้อนี้เอิ้นนัทเราเฮ็ดกินข้าวเช้าด้วยจ้าเอิ้นนัทสิเฮ็ดหยังน้อ
เออนัดสิเฮ็ดอ่า
ตำหน่อไม้
ตำหน่อไม้เด้อพี่น้องปรุง
ก็สิปรุงน้ำตาล
ใส่ผงนัวนิดหนึ่ง
นัวน้ำตาลเลยจ้า
น้ำตาลพร้อม นิดหนึ่ง ลวก
หยอกเลยเลยจ้า
น้องนัทสิเป็นคนตำเนาะมื้อนี้ค่ะ
โดย
เอาถุงเห็ดข้าวกินก่อน
อันนั้นก็สิพันมาเล่นไทยเลยจ้า
ทานนักเรียนลงเลยเด้อพี่น้อง ใช้ช่องหมากใช้สามหมากแล้วเนาะ
บีบมะนาวลงเลยเลยจ้า
ใส่มะนาวพี่น้อง
แล้วเราก็สิตำหน่อไม้เลยเลยจ้า
แล้วก็ใส่ปลาร้าแบบนี้
ใส่ปลาร้าเลยจ้าพี่น้อง
ปลาร้าซิมเมืองแล้วค่ะมันเป็นอะไรนะพี่น้องเนาะ
เหยาะเลยจ้า วันนั้นเราก็ใส่เอาหน่อไม้ลงเลยเลยจ้า
ชิมเรียบร้อยแล้วแซ่บพี่น้องเนาะ
โดย แล้วก็สิตำเลย
สบายดีอีกรอบจ้าพี่น้องมากินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
ทำไปเลยจ้ะป้าลุง
เช้าแล้วเฮาก็รีบไป
ตำลงมา
สิไปไทยคนนี้น้อย
บัวว่าได้ละ
ใช่ไหมนะ
อืมแซ่บมากเลย แซ่บครับ
น้องนัทผสมตำแจ่ว เป็นว่าแม่ตำ
อืม
แซ่บบ่ ได้ดึงโลดทอง
ได้เลย
ลุงก็ เป่าเงียนแล้วลุงครับ
เอาไป
หากระไปวะ
มาพี่น้องก็เขาสอบพี่น้อง
อืม
เอาเลยพี่น้อง
อืม
อื้อหือ
ได้เลยเข้าไป
โอ้ก็ได้ ดึงออกอืม ทางนั้น แซ่บป่ะ
เอา ตื่นมาเลย
เออดึง
ฝากเอา
เกือบมันยังบ่อยากนัวเนาะหอม
อืม
นัวแล้ว
นัวบอก
มันถึงแค่ฝากแก้วคือใส่ติดของน้ำ
นะ
อืมมันก็จะเผาขึ้นรถกันเด้อ
อืม
เอาก็จะ ไปเรือนอะไรนะพี่น้องแล้วน้องเหมียว อืม แซ่บบ่ทอง
ครับ
ก็ตลาดเนาะ
หลายเลย
มาบอกอาน้ำขึ้น
มาของเรา
น้ำบ่
สองโมง
ไม่สลอง
อืม
อ๋อเอ๊ะ
ประมาณนั้น บ่ฮอดเด้
เรามาหอ
สิบสอง
ฮอด
สิบสองว่ะ
สอง
อืม
บ่ฮอดนะ
ห้อง
สิบสองโมง
ถ้ามาหาจะอดออกไปข้างนอกหนึ่งโมงเนาะ
ไปไปอยู่
หาอืมแม่กับผู้เมื่ออยู่
ปะ
พ่อก็ยังไม่ได้นอน
เขา เขายังของซ้ำอยู่
เคยเล่นกับของหาม สองโมงผมไปตลาดนอน ข้างนอกว่าแล้วมีเสียงว่าโทรศัพท์ว่ะ
เนาะผมทำหน่อย
มันก็พอจะบอกเพชรพอดีอย่างเงี้ย งานสุดเนาะ ขับแล้ว
ก็ต้นมา
<laughs>
เดินทางแล้วมั้งพี่น้อง
เขาเรียกรัสเซีย
อืม
อันนี้ได้ แห้งๆนี่แหละค่ะผักเนี่ย มันบกข้าว เอาเล็กมันไปแช่ลูกเด้อเล็กปิ้งนั่นนะ อืมทอง
โดย
มันเขาแล้วเอาไปแช่เด้อ อืมให้กลับไปส่งลูก ซื้อของจีเอาไปยายเด็กนะ
ขนมถึง
อืม บอกซื้อขนมผมให้ยาย
เล็กแค่นี้นะ
นมคนละแพ็คนมคนละกล่อง
อืม
ดีกว่า
นมพ่อแม่อ่ะ
ซื้อข้าวเรียกนม
อืม
อย่างเขานมขนม
เอาอายุนะ
นมขนมดีโดนะ
รับแม่มั้งละ
ขนมที่เขาใส่บาตรนะนมของคนนี้เขา
อ๋อเชียงให้ฮะ
อืม บ่เชียงไฮ้กันนะขนมใส่บาตรนะ
อ๋ออันนะฮะอันยัง
ของจากเค้ก
อันยัง เออเออเออ
ขนมเนี่ย เป็นนมเป็นกาว่าสักคนสักคน
แอลเซ่
เออ
ซื้อศพหนึ่งแหละ
ผมยังกระเพาะ
อืม
ขนมขนม
ไม่ได้ลากันเลย
สองครับ สองครับ อย่าลืมเมื่อไปเอาเขาอ่ะ
อืม
เอาเขาไปให้เขา
ต้องลองเปลี่ยนมันทอง
ทางเขา
อืม
มาพี่น้องเลย ข้าวเดี๋ยวที่เดินทางเสร็จแล้ว
อืม
ต้องม้วนออกมาแล้ว อืม ไปกันทั้งครอบครัวพี่น้อง เออมันมัน ไม่รู้
มันหายแล้ว มันหายครับ มันหาย
แล้วนั่นนะ น้องนัดเห็ดได้พี่น้องครับ
มาเป็นคนตามมา
ได้แล้วได้เรื่องแล้วลูก หากกระจักหวานอยู่นิดนึง โอเค
เอามาให้น้ำตาลทองบัว
มันเผ็ดเลยครับตื่นน้ำตาล
นะ แซ่บได้ละ กินข้าวเช้าอิ่ม
แล้ว
เอาจังสบายไปเลย ง่ายเนาะ ในห้องมันจังว่าง่าย
แล้วก็ขอบที่หล่นละ อืมเผ็ดเนาะ
ถ่ายบ่เป็น
เผ็ดเหมือนเผ็ดอะ
ไม่แซ่บ
ตำหน่อไม้พี่น้องเนาะ น้ำมันเจ้า ขึ้นกระดุก
เมื่อกี้เขารักหมักกินปลาดุกมันมันมันอะ ปลาดุกนะ
ลาพี่น้องใช่หรอ อ้าว
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท Tks เด้อพี่น้อง
ลาก่อนพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย